ก็เอาละครับทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันในเกม Free Fire นะครับวันนี้เรามาในธีมของ Venom อืมเรามัน ธีมของ Venom นะครับ ซึ่ง เครื่องบินก็เป็น Venom แล้วก็เอาชุด Venom ที่เขาแจกฟรีมาด้วย แล้วก็มอไซค์ อะไรวะ กระเป๋ากองศพประมาณนั้นครับ ในส่วนของกิจกรรม Venom มันก็มาได้สักพัก แต่เราไปรวบรวมของเนี่ย เออ เนี่ยครับ นี่จะเป็นส่วนของกระเป๋า ย้อมสีจัดๆแล้วก็เสื้อผ้า เท่อยู่เสื้อผ้าเนี่ย เท่อยู่ที่แปลว่าเท่ อืม แต่สีผมมันขุ่นๆไปหน่อย นี่ก็มากับเพื่อนนะครับ เราเป็นสามสหายเวนอม แล้วก็มีฉายาด้วยดิ ชอบ มันไม่มีฉายามันเฉยๆ เรียกว่าอะไรนี่ สามสหายคล้ายเวนอมเงี้ย เออ ได้อยู่ วิ่งต่อ โดนแย่งของแล้วตลอดเลย ก็ช่างเถอะ ก็เรื่องปกติแล้ว เราก็มากับคนในแคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ อืม คลิปนี้ถ่ายไว้วันที่สิบเก้า สิบเก้าอะไรวะ สิบเก้าตุลา นะครับผม ส่วนใหญ่คลิปที่ลงก็จะเป็นคลิปดองทั้งนั้นแหละ ไม่มีคลิปใหม่ๆหรอก เพราะว่าดองไว้ เดี๋ยวก็คงได้ลงสักวันหนึ่ง นี่ก็เก็บยังไม่เล่น เอ อาร์ เพราะว่ายังไม่มีปืน เอ อาร์ ดีๆเท่าไหร่ เพราะจริงอยากเล่น บี เอส ทอง อืม ประมาณนั้น อุ้ย มีคนเจอ เอ็ม โฟร์ อะ มีคนเจอ เอ็ม โฟร์ ให้เราด้วย เอาจริงชอบเล่น เอ็ม โฟร์ แบบเวลาเอาไปอัพขั้นสาม เก็บเหรียญไว้อัพด้วยดีกว่า แต่ก็ไม่ค่อยอยากเอาไปอัพเพราะว่ามันเปลืองเหรียญ ประมาณนั้น เก็บเท่านี้ก็เต็มละ มีเหรียญเท่าไหร่ เหรียญสองเหรียญ ซื้อเป่าได้ ยา ยาสี่กล่องไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า เพราะไม่เล่นยาหลายกล่อง ตานึงก็จะเล่นยาประมาณห้ากล่องต่อเกม ลงสีเล็กจังวะ วิ่งนิดนึงนะครบหมดละของ อักปืนอักปืนอัก อักปืนอักปืนอักนี่ครับมีมอไซค์ด้วย เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่า นี่มอไซค์อ่ะนั่งอยู่ก็จะได้เห็นรอบๆเนาะ เนี่ยมอไซค์โอ้โหนี่สวยเลย อืมก็มีไว้ครอบครองประดับบารมีเพิ่มสักสักคันสองคันนะเออ สกินหายเลย เอาไปขับเองดีกว่า เสียงเออเสียงเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน <laughs> ยกล้อ ยกล้อของจริงต้องแบบนี้ เออ ว่ะ ไปรถดีกว่า มันเหม็นมันเหม็น เราก็ไม่ได้มาล่าบูย่านะครับเราแค่มารีวิวชุด จริงๆมันก็ไม่ใช่การรีวิวหรอกมันมาเล่นโง่ๆเลยแหละมาเล่นเพื่อโชว์ฝีมือความโง่ของเราให้ทุกคนได้รับชม <laughs> ไอ้หยอกหยอก ตอนนี้เราถ่ายเออเวลา เก้าโมงเฮ้ยมีคนสามคนเลย สามคนเลยนะเนี่ย แถมยังขับรถล่อเท้าอย่างนี้ คิดว่าได้ตายก่อนแหวนควรแน่นอน
ระวัง ไปเพื่อ
คิดว่าน่าจะได้ตายก่อนแหวนควร
อยู่ไหนอะ
ตาย เล่นบนเลยแล้วกัน
ใครก็หรือว่ามันอยู่ไหนตอนแรก
คาดว่าเราน่าจะได้ตายก่อนแหวนควรจริงๆ
ข้างนอกมีคน
อยู่ตรงไอ้วอลแน่เลย หรือเปล่า มองไม่เห็น ไม่มีสโคป อย่าห้าวไปตาย จะเป็นตายจริงอิงออน
ไม่ทำอะไรตรงนั้น
ทิ้งมอไซค์เวนอมของเราไว้ตรงนั้น
ไม่หมายถึงมันอะ จะเอาให้ได้เลยเพื่อน
กระสุนมาเพิ่มเดี๋ยวกระสุนจะหมด
สามคนเหรอกูไม่เห็นเลยนะเว้ยว่าไปแล้วกูไม่เห็นใครสักคนกูก็เลยถามว่ามึงยิงใครกันอะมันอยู่ตรงไหน
ทิ้งมอไซค์ตรงนู้นขี้เกียจไปเอา เพราะฉะนั้นก็ปล่อยไป
กูไม่ได้อยู่ในรถไงกูออกมาก่อน
ไม่รีบไม่รีบ วิ่งเอาก็ได้
ท้ายก็แบบก็เลยมาหาเลยนะ
รีบมากเดี๋ยวได้ตายก่อนวัยอันควร
มาด้วยความรักไอ้เหี้ยที่ประสงค์ร้าย
เราเป็นวายร้ายในเงามืด
เหี้ยเขากูยังอยู่ของหนึ่งอยู่เลย
เรียกอะไรวะ วิลเลนในเงามืด ไดนอมอาชญากรกระเป๋าหนึ่ง
กูยังไม่ได้กระเป๋าเลย กระเป๋า
เกี่ยวอะไรกับอาชญากร อาชญากรกระเป๋าหนึ่ง นี่สี่เหรียญเลย
กูจะหาเหรียญแรก
ซื้อเป๋าสามอีก เพื่ออนาคตที่สดใส ของประเทศชาติ ประเทศชาติจะงดงามขึ้นเมื่อ เมื่อนั่นแหละ หาทำเนาะ จะเอาความจริงมาพูดเล่นแบบนี้สิ เดี๋ยวมีคนรู้หมด มีเก็บเสียงพอดีเลย ของดี ของดีประจำตำบล ไม่มีใครใช้ที่สุดเลย แล้วก็ตายระเบิด อ๋อไม่มีระเบิดนึกว่ามี นึกว่าจะได้โง่ตายระเบิดอีกละ เล่น เอ็ม โฟร์ ไม่อัพเนี่ยแหละ อยากเล่น ไม่อัพก็แรงอยู่นะ เพราะว่าไอ้ skin ที่มันแจกอะ ไปแค่นี้แหละ จำนวนของที่ใช้เล่นแต่ละตามีเท่านี้ สะสมเหรียญไม่ชุบชีวิตเพื่อนดีกว่า เพราะว่ามันก็ไม่ได้เล่นเดี่ยวเนาะ เพราะว่าถ้าเพื่อนเราห้าวเดี๋ยวเพื่อนเราก็จะตายก่อนแอนควร มีเหรียญห้าเหรียญชุบได้หนึ่งคน เล่นสี่คนมันไม่แบบสะใจ เล่นสองคนสามคนอย่างเงี้ย สะใจดี สี่คนคุยกันไม่รู้เรื่อง เท่าไหร่ เวลาถ่ายคลิปนะ เราจะเป็นเวนอมอาชญากรผู้ยิ่งใหญ่ ดา ต้องหาฉากถ่าย ส่วนอาชญากรผู้ยิ่งใหญ่ สิงาม กระเป๋ากระเป๋าย้อมสี ไปตกทางสีที่ไหนมาเนี่ย จากสีชมพูโกทูสีดำ ตั้งมันตรงนี้ซะเลย ตั้งไม่คิดจะตั้งไปเถอะ อยากตั้งก็ตั้ง เดี๋ยวแรงก็จะรีละ ก็เก็บแรง เก็บแรงไว้เยอะๆไว้เล่นแรงซีซั่นใหม่ หมามันเหนื่อยไหมถามจริงวิ่งตามไว้ไว้ วิ่งไม่ทันก็ว่าเอา หมาไม่เหนื่อยคนภาคเหนื่อยแล้วเนี่ย โรงพยาบาล สวัสดี ก็จะรอเพื่อนๆเรา ด้วยความที่เรามันห้าว
An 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 an
เต้นรอชาวบ้านเขา Free Fire เป็นเกมตลกนะ ไม่จริงจังก็จะเป็นเกมตลกทันที เพราะว่าปกติเราก็เล่นตลกทุกเกมก็ไม่เคยจริงจังสักเกมตกใจนึกเห็นคนที่ไหนได้ สลิงจากมุมมองไกล นี่เราไม่ได้เล่น วี เอส เลย สรุปได้เล่น เอ็ม โฟร์ กับ แม็ก เซเว่น แตนแตน แตนแตน ไม่มีคนมีแต่สลิง อืม อยากมีส่วนร่วมในการลดประชากรโลกจัง รู้สึกได้ว่าเรากำลังจะตาย เดี๋ยววิ่งมาตรงนี้ทีไรเจอคนตลอด รอบนี้ไม่เจอ อยากเอากับระเบิดมาตั้งไว้มากเลย แต่เอาตั้งโง่ๆตรงประตูไปละเล่นด้วยความชิว เล่นด้วยความชิว ชิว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  มีเก็บเสียงแล้วก็สบายใจขึ้นมาหน่อย เพิ่งได้ไปหนึ่งคิวเองเนี่ย โอ้โห อะไรวะ เวนอมยังไม่สะใจเลย เวนอมกระทะโมโคดิ เวนอมกระทะโมคูกระทะโมคูกระทะโมคูไปฟังกันไหม เพลงเนี่ยเกิดทันไหม เกิดทันนี่ไม่ใช่เล่นๆนะนั่น จะมาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้า เจอคน เยอะเลย ไม่ใช่แค่ตัวสองตัว แต่พบศัตรูหลายตัวเลย อย่าเพิ่งห้าว อย่าเพิ่งห้าว หัวแตกดิ คิดว่าเขาชุบกันไหม ชุบนี่ เขาไม่ชุบอะ ตายเฉย ปะ หัวแตกมากี่ตัวเนี่ยเล่น สวยลาเพื่อนอีกแล้ว มันเพิ่งโดนชุบมาแล้วไงเนี่ยไม่มีของดีๆ เป๋าหนึ่งอีกหรือว่ามันเป็นบอทวะ บอทท้ายเกมก็น่าจะรวยกันนี้ ก็จนเกิน เอ็ม โฟร์ มาของดีว่ะ และเริ่มกระตุกอีกแล้ว ฟักอยู่เว้ยกระตุก มันกระตุกอะไรตอนถ่ายคลิปเนี่ย ล้ม สวย เอาเอาเอาไปเลยอีกนะ เอามาค้างเลยตอนนี้ โดนยิงจากไหนอะ เลือกเวลาค้างถูกจริง แล้วก็โดนยิงตายเพราะโทรศัพท์ค้างเนี่ยแหละ สุดยอดเลย เยี่ยมเลย เหลือสี่คน จะบอกว่าไม่เหลือห้าคน วิ่งออกอะไรกันตรงนี้ เพื่อนเอ้ยเพื่อนอย่าวิ่งให้เราเหยียบหัวสิเราตกเยอะเลย ตกก็จะหมดโอ้ใครยิง อ๋อตรงนู้นเหรอ จะได้ตายก่อนไหมควรไหมเราเนี่ย ตายยังวะ ตายแล้วแหละ ไปสวยงาม เอายังไม่ตายอีก ตายแล้วตายแล้ว เหลือสองตัว เฮ้ยแต่ได้ที่หนึ่งป่าวะตามเมื่อกี้ก็ได้ที่สอง ตามเมื่อกี้เล่นคิวปืน ชูเพื่อนก่อน เพื่อนชูเพื่อนก่อน เหลือกี่ตัววะเนี่ย ตายแล้วเหรอ เฮ้ยล้มไม่ใช่ตาย ตัวจากไหนวะเนี่ย ชุบกันแล้วกัน เพื่อความสบายใจ จะให้เรามาแบกเหรอ โอ้ไม่นะ แมวก็ร้อง ดูท่าน่าจะได้ที่สอง
ลองแล้วลองแล้วบนเขา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
จ้า
ตายแล้วเพื่อน
สาวอะไรอยากกินอะไรอิตาลีจ้าแล้วก็กระดับเขาหมดด้วยจ้า Oh my god ไป หัวได้ สอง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  ไป เลือดด้วยไอ้เหี้ย ระวัง
สวยโอ้โหครับที่หนึ่งว่ะเออ
ไม่
มันต้องได้อย่างนี้ปะ เออปะ นี่แหละวิลเลนเวนอม เนี่ยต้องดูความโหดของเวนอมมันขนาดไหนอ่ะเออ
วิธี
ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็
เล่นแล้วแบบ ตัวเอง
อย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับผม ก็
เอ้ย
คิดเห็นยังไงกับชุดนี้ก็เม้นบอกได้เลยนะครับ
ฆ่าไม่แตก
บ๊ายบาย จุ๊กรู
เลย